บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้จัดงานประกวดศิลปกรรม ปตท. PTT Art Awards ครั้งที่ 39 ประจำปี 2567 และรางวัลประกวดประติมากรรม สื่อผสมจากวัสดุเหลือใช้ โดยเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ได้มีการมอบรางวัลอย่างเป็นทางการ ณ PTT Art Gallery บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ นำโดยดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ประธานในพิธีพร้อมคณะ ได้มอบรางวัล การประกวดศิลปกรรมปตท. PTT Art Awards ครั้งที่ 39 ประจำปี 2567 และรางวัลประกวดประติมากรรมสื่อผสมจากวัสดุเหลือใช้
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร จัดประกวดศิลปกรรมปตท.ขึ้นตั้งแต่ปี 2529 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยและศิลปินทุกระดับ ได้สร้างสรรค์ผลงานเข้าประกวดนะคะ เป็นเวลายาวนานถึง 39 ปี ในนามของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านที่ให้ความสนใจส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสองโครงการ และก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับศิลปินที่ยังไม่ได้รับรางวัลในปีนี้ ให้มุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป
ก็ยินดีกับผู้ชนะการประกวดทุกๆคนนะครับ ตลอด 39 ปีเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยสร้างแพลตฟอร์มนะฮะสร้างความกระตือรือร้นสร้าง เวทีนะครับให้เกิดเนี่ยให้มีการประกวดมีการสร้างผลงานเกี่ยวกับศิลปะนะครับ เพราะว่า ศิลปะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทางปตท.จะต้องสนับสนุนนะครับ แล้วก็หวังว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นนะเราก็ต้องสร้าง ผลงานต่อไปเรื่อยๆในอนาคตครับ อันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ในปีนี้ได้จัดให้มีการประกวดภายใต้หัวข้อ พลังที่ส่งต่อ เพื่อส่งเสริมให้ศิลปินทุกระดับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสนับสนุนการพัฒนาวงการศิลปะร่วมสมัยของไทย และจัดให้มีการประกวดประติมากรรมภายใต้หัวข้อ ชลวิถี นทีพัฒน์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนารักษาสายน้ำหลากหลายสายให้กลับคืนมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง เพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งได้มีศิลปินสนใจและส่งผลงานเข้าประกวดในแขนงต่างๆ ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ดิจิทัลอาร์ต 2 มิติ และผลงานทัศนศิลป์อื่นๆ
ภาพนี้นะครับผมได้รับแรงบันดาลใจ มาจากความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าสังคมจะพัฒนาไปอย่างไร แต่ผู้คนย่อมต้องมีความศรัทธา ไว้เป็นพลังชีวิตเป็นพลังความหวังครับ เพื่อพัฒนาชีวิตและพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนต่อไปครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ จะนำไปพัฒนาในผลงาน อื่นๆต่อไปครับผม
ก็ส่วนแรงบันดาลใจนะคะ ผลงานนี้นะคะหนูได้มาจากเด็กสาวค่ะ ที่เหมือนเป็นบุคคลที่จะส่งพลังให้กับผู้คนค่ะ สร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังต่างๆ ให้กับเรานะคะ เป็นเหมือนบุคคลที่คอยสร้างแรงบันดาลใจว่าทางป่านะคะ และก็โลกสังคมค่ะ ชนบทชุมนุมค่ะ หลังจากที่หนูได้รับผลงานอันเป็นเกียรตินี้นะคะ หนูก็อยากจะต่อยอดในด้านต่างๆ ค่ะ เช่นประกวดต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็หาอาจจะลงกิจกรรมนี้ในปีหน้าอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่สร้างสรรค์มากๆค่ะ แล้วก็สร้างโอกาสให้เด็กด้วยค่ะ
มันยากทุกปีฮะการตัดสินเนี่ยนะฮะเพราะว่ามัน ก็แต่เรามีวิธีการที่สกรีนเข้ามานะไม่ใช่เข้ามาเดินดูงานปุ๊บเนี่ยเราจะตัดสินได้เลยว่างานชิ้นนี้ได้ที่หนึ่งนะเป็นไปไม่ได้มันต้องค่อยๆไล่เข้ามากรรมการก็จะค่อยๆโหวตเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ขั้นแรกก็คือ เลือกเข้ามาเพื่อที่จะจัดแสดงนะฮะคนที่ได้แสดงก็หลุดออกไปนะก็เหลือแต่คนได้แสดงซึ่งเริ่มมีคุณภาพมากขึ้นละในที่สุดก็เลือกกลุ่มรางวัลนะกลุ่มรางวัลก็ตามจำนวนรางวัลที่เรากำหนดไว้เสร็จแล้วก็มาเลือกยอดเยี่ยมชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ขึ้นไปจนกระทั่ง รอบตัดสินเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วว่าใครน่าจะได้
ครับปีนี้เป็นปีที่ 39 แล้วนะครับ ที่ปตท.จัด PTT Art Awards นะครับ เราก็มีธีมมีหัวข้อที่ต่างกันทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นธีมที่เรียกว่าพลังที่ส่งต่อนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับว่าคนไทยตั้งแต่เยาวชนนะครับ จนถึง ศิลปินเนี่ยนะครับ สามารถสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ที่สอดคล้องกับธีมของเรา แล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะครับปตท.นอกจากเรื่องความมั่นคงทางพลังงานเรื่องต่างๆ ที่เราช่วยสังคมไทยเนี่ย เราก็สนับสนุนด้านงานศิลปะนะครับ เพราะเราตระหนักว่า คนเราเนี่ยต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะฮะมี imagination นะครับ การที่ปตท.มาช่วยส่งเสริมนะครับ ให้ ผู้ที่มีความสนใจตั้งแต่รุ่นเยาวชนเนี่ยนะครับ ได้มีส่วนร่วมประกวดนะครับนั้นเราก็ได้ แสดงความยินดีและให้รางวัลนะครับ กับทั้งผู้ชนะแล้วก็แสดงความยินดีกับผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านด้วยนะครับ
ครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญให้กับศิลปินทุกระดับได้สร้างสรรค์ผลงาน เป็นที่ประจักษ์ถึงพลังแห่งการสร้างงานศิลป์ที่ทั้งศิลปินรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ตั้งแต่เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไปได้ร่วมถ่ายทอดไอเดียและความรู้สึก ผ่านผลงานที่เปี่ยมไปด้วยพลัง และสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สาธารณชน ด้วยพลังที่ส่งต่อ จากพลังชีวิต พลังความคิด พลังความรอบรู้ และพลังรัก จากวันวานถึงวันนี้ สู่วันพรุ่งนี้ เพื่อสร้างสรรค์สังคม ร่วมกันพัฒนา และนำพาประเทศชาติไปสู่อนาคตข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ